อันตราย ทุกหนทุกแห่งมีแต่อันตราย นี่เป็นเหยื่อพวกบ้ากามอีกรายหนึ่ง นางสาวสมบูรณ์ สาวคนสวยระดับเทพี เธอถูกชำเราเยี่ยงสัตว์แล้วฆ่าปิดปาก ฆาตกรรายนี้ มันมีชื่อว่านายยุทธนา แม้ถูกจับก็ยังปากแข็ง ยืนกรานเป็นกระต่ายขาเดียวว่า ผมเปล่าทำ ตำรวจมีหลักฐานพยานอะไรที่จะมัดตัวลากคอมันเข้าตาราง ครับ และเรื่องราวจะเป็นยังไง เรามาติดตามพร้อมกันที่นี่ ชำเราแล้วสังหาร เทพีงานฉลอง 90 ปีของอำเภอท่าบ่อ คนร้ายกระทำจนหนำใจ แล้วลากศพหมกในลำห้วย พฤติการนั้นเหี้ยมเกรียมรายนี้ มันเกิดขึ้นที่อำเภอท่าบ่อ ซึ่งเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดหนองคาย ตัวอำเภอห่างจากตัวจังหวัดออกไปประมาณ 40 กว่ากิโลเมตร อำเภอท่าบ่อแห่งนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง ฝั่งตรงกันข้ามเป็นประเทศลาว อำเภอท่าบ่อนี้มีผู้คนพักอาศัยอยู่มากมาย มีทั้งชาวไทย ชาวจีน และชาวเวียดนามอพยพ พักอาศัยอยู่อย่างมาก ครับ ผู้คนที่อาศัยกันมาก ย่อมจะต้องมีทั้งคนดี และคนเลวปะปนกันมันเป็นของธรรมดา อำเภอท่าบ่อแห่งนี้ เป็นอำเภอหนึ่งของทางภาคอีสาน ที่มีขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีและงดงาม ปีหนึ่งๆในช่วงวันออกพรรษา ก็จะมีการจัดงานประเพณีแข่งเรือขึ้นทุกปี ปีนี้ก็เช่นเดียวกัน ทางอำเภอได้จัดให้มีงานประเพณีแข่งเรือขึ้นในช่วงตอนกลางวัน กลางคืนก็มีมหรสพกันอย่างสนุกสนาน ภาพยนตร์กลางแปลง ลิเก รำวง เหล้ายาปลาปิ้ง ก็ขนกันออกมาฉลองกันอย่างสนุกสนาน ตามแบบฉบับของไทยๆ พอเหล้าเข้าปาก นิสัยของคนเราก็เปลี่ยนไปได้ แบบชนิดที่ว่าหน้ามือเป็นหลังตีนเลยทีเดียว และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็บังเกิดขึ้น ไอ้พวกเศษมนุษย์ใจชั่ว มันก่อเหตุฉุดสาวไปชำเรา จนเป็นข่าวเกลียวกราวไปทั่วทั้งอำเภอ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นในตอนเช้ามืดของวันนั้น พ่อเอ๋ย แกช่วยออกไปดูลูกให้ทีเถอะ ทำไมสายจนป่านนี้แล้ว ยังไม่เห็นกลับมาบ้านเลย ตักบาตรก็ไม่เห็นมาตัก ให้ไอ้น้อยมันออกไปตาม มันก็ว่าไม่เห็น มันไปวิ่งออกกำลังกายแถวไหนของมันนะ สายป่านนี้แล้ว มันน่าจะกลับมาแล้วนะ นางหนูผู้เป็นแม่บ่นถึงลูกสาว ที่ออกไปวิ่งออกกำลังกายในตอนเช้ามืด ยังไม่เห็นกลับมาก็เป็นห่วง เพราะทุกครั้งลูกสาวจะออกไปวิ่งออกกำลัง แล้วก็กลับมาจัดแจงนำข้าวปลาอาหารใส่บาตรพระ ที่ออกมาบิณฑบาตในตอนเช้า แต่วันนี้รู้สึกผิดสังเกต ให้ลูกชายคนเล็กไปตามก็ไม่เห็น จึงได้เอ่ยให้สามีช่วยออกไปดูลูกอีกสักครั้ง ข้าจะออกไปดูให้ แล้วก็จะเลยไปดูเบ็ดที่ปักเอาไว้ที่ริมโขง พูดเสร็จพ่อเฒ่าสุทัศน์ สามีของนางหนู ก็เดินออกจากบ้านพัก เพื่อไปตามหาลูกสาวที่หายไป ที่ริมคลองส่งน้ำชลประทาน นายบัวลาหนุ่มชาวสวน ซึ่งมีบ้านพักอยู่ในละแวกนั้น ทุกเช้าก็จะต้องเดินข้ามคลองส่งน้ำเพื่อไปทำสวน แต่ในเช้าวันนี้นายบัวลารู้สึกผิดสังเกตมาก เพราะข้างคลองทางเดินผ่าน ผักโปร่งทำไมแตกกระจาย และมีผักโปร่งกองทับอยู่เป็นกอง ทำให้เป็นที่สงสัย จึงใช้ไม้จิ้มและเขี่ยดู ทันใดนั้นเองนายบัวลาหนุ่มชาวสวน ก็ถึงกับหน้าเปลี่ยนสี เข่าอ่อนหัวใจแทบหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม เพราะที่เบื้องหน้าใต้กองผักโปร่งเห็นก้นของมนุษย์โผล่ออกมา พอตั้งสติได้ หายตกตะลึงนายบัวลาก็สวมวิญญาณหลวงพ่อโกย โกยแนบออกจากที่นั่นทันทีนายบัวลาวิ่งมาถึงหน้าประตูทางเข้าโครงการห้วยโมงก็เห็นยามกับพ่อเฒ่าสุทัศน์ ที่ออกมาตามหาลูกสาวกำลังยืนคุยกันอยู่ ก็รีบวิ่งเข้าไปบอกทันที ยาม ยาม ลุง ลุง ผมเห็นคนตายอยู่ริมคลองนั่นแน่ มีผักโปร่งทับร่างอยู่ เห็นก้นโผล่ออกมา นายบัวลาบอกทั้งที่ยังหอบอยู่ ตรงไหนวะ แน่ใจหรือว่าเป็นคนตาย ยามถามย้ำเพื่อความแน่ใจ แน่นอน ผมเห็นมากับตาเลย เห็นก้นขาวๆโผล่ออกมาด้วย ยามเมื่อได้รับคำยืนยันจากนายบัวลา ก็ชวนกันไปดูที่เกิดเหตุทันที ถ้าอย่างนั้น เอ็งพาข้าไปดูสิ ลุงก็ไปด้วยกันนี่แหละ ทั้งสามจึงชวนกันไปที่เกิดเหตุ นั่นไง เห็นไหมที่ริมคลองมีผักโปร่งทับร่างอยู่ พอถึงที่เกิดเหตุนายบัวลาก็ชี้ให้ยามมองไปที่กองผักโปร่ง เออ เฮ้ย ใช่คนตาย ไหนลงไปดูซิว่าเป็นใคร ทั้งสามจึงพร้อมใจกันลงไปที่ริมคลอง แล้วช่วยกระดึงผักโปร่งที่กองกันอยู่ออก ทันใดนั้นเอง ทุกคนถึงกับผงะ เพราะภาพที่อยู่เบื้องหน้า เป็นภาพของผู้หญิงเปลือยกาย นอนคว่ำหน้าอยู่ในคลองน้ำ เฮ้ย ช่วยกระดึงขึ้นมาดูซิว่าเป็นใคร ยามสั่งให้นายบัวลาช่วยกระดึงร่างที่เปลือยเปล่าให้พ้นน้ำขึ้นมาที่ริมตลิ่ง และพลิกร่างที่เปลือยเปล่าให้หงายขึ้น ทันใดนั้นเอง เฒ่าสุทัศน์ที่ร่วมกันมาที่เกิดเหตุ ก็อุทานออกมาด้วยความตกใจสุดขีด เฮ้ย นั่นมันลูกสาวข้านี่หว่า พอสิ้นเสียงของเฒ่าสุทัศน์ ร่างของเฒ่าสุทัศน์ก็ทรุดฮวบลงที่ริมตลิ่งนั่นเอง เฮ้ย ศพลูกสาวลุงสุทัศน์ ทุกคนต่างก็อุทานออกมาเป็นเสียงเดียวกัน เอ้า เฮ้ยลุงสุทัศน์เป็นลม เร็วไอ้บัวลา ช่วยกันหามลุงสุทัศน์ขึ้นไปบนถนนก่อน ทั้งสองจึงได้ช่วยกันนำร่างของลุงสุทัศน์ที่หมดสติขึ้นมาไว้ที่บนไหล่ถนน ไอ้บัวลา เอ็งรีบไปบอกคนที่บ้านลุงสุทัศน์ให้รู้เรื่องเร็ว แล้วก็รีบไปแจ้งความที่โรงพักด้วยนะ เร็วเข้า พอสิ้นเสียงยาม นายบัวลาก็วิ่งโกยแนบไปตามคำสั่งทันที ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าบ่อ ในขณะนั้น เวลาประมาณ 6:45 น.ร้อยตำรวจตรีพันลบผลเยี่ยม ร้อยเวรหนุ่มกำลังทำหน้าที่ร้อยเวรอยู่ ก็เห็นนายบัวลาวิ่งกระเหือกกระหอบขึ้นมาบนโรงพัก หมวดครับ เสียงของบัวลาสั่นเครือ มีเรื่องอะไรหรือ เดี๋ยวใจเย็นๆก่อน ค่อยๆเล่าให้ฟัง ครับคือว่าลูกสาวลุงสุทัศน์ถูกฆ่าตาย อยู่ที่ห้วยของโครงการห้วยโมงศพถูกแก้ผ้าล่อนจ้อนเลย ร้อยเวรหนุ่มพอได้รับแจ้งเหตุ ก็ทราบทันทีว่าไม่ใช่คดีเล็กๆซะแล้วจึงได้รีบรายงานให้ พันตำรวจโทชรินทร์อรัญญกานนท์สารวัตรใหญ่พันตำรวจตรีสุธิรักษ์เหล็กกล้าสารวัตรสอบสวนทราบ ทันทีที่ได้รับทราบจากร้อยเวร พันตำรวจโทชรินทร์อรัญญกานนท์สารวัตรใหญ่จึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกจำนวนหนึ่งรีบรถไปยังที่เกิดเหตุ พอไปถึงบริเวณที่เกิดเหตุก็พบกับพวกไทยมุงเต็มไปหมดเอาถอยถอยหน่อยจ้าช่วยกันคนออกไปหน่อยพันตำรวจโทชรินทร์สารวัตรใหญ่สั่งการในที่เกิดเหตุจากนั้นจึงได้มีการชันสูตรพลิกศพกันตามธรรมเนียมต่อมาทราบชื่อผู้ตายคือ นางสาวสมบูรณ์อายุ 18 ปีเป็นราษฎรในตำบลท่าบ่ออำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย และเป็นเทพีงานฉลอง 90 ปีของอำเภอท่าบ่อสภาพศพโดนล่วงละเมิดที่ใบหน้าและที่ริมฝีปากบวมเจอคล้ายถูกต่อยที่ลำคอเขียวช้ำและที่ใบหูมีรอยถูกกัด จากนั้นพันตำรวจโทชรินทร์สารวัตรใหญ่จึงสั่งการให้ร้อยเวรและเจ้าหน้าที่ชุดสอบสวน เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุและตรวจสถานที่เกิดเหตุให้ละเอียดจากการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจห่างจากจุดที่พบศพประมาณ 200 เมตร เจ้าหน้าที่พบรองเท้าผ้าใบกางเกงเสื้อชั้นในของคนตาย หมกไว้ในป่าริมคลองส่งน้ำ จากนั้นจึงนำศพไปให้แพทย์พิสูจน์อีกครั้งที่โรงพยาบาล ต่อมาการสอบสวนในเบื้องต้นของพันตำรวจโทชรินทร์สารวัตรใหญ่ และพันตำรวจตรีสุธิรักษ์สารวัตรสอบสวน ทราบจากพยานว่าในเช้าวันเกิดเหตุพยานได้พบนายยุทธนาอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุในสภาพเนื้อตัวเปียกปอน และอยู่ในอาการมึนเมาเมื่อทราบเช่นนั้นพันตำรวจโทชรินทร์สารวัตรใหญ่จึงสั่งการให้ไปนำตัวนายยุทธนามาสอบสวนพร้อมกับนำหมายไปค้นบ้านด้วยเจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงบ้านนายยุทธนาพบนายยุทธนากำลังนอนหลับอยู่ในสภาพที่ยังไม่หายเมาไม้จากการตรวจค้นภายในบ้านเจ้าหน้าที่พบสร้อยคอของคนตายเสื้อและกางเกงของนายยุทธนาที่เปียกน้ำจึงได้นำมาไว้เป็นหลักฐาน และตรวจดูตามร่างกายมีรอยถูกเล็บข่วนที่หน้าอกและใบหูจากนั้นจึงได้นำตัวมาสอบสวนนายยุทธนาได้ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา และยังให้การว่าเมื่อเวลาประมาณ 20 นาฬิกา วันเกิดเหตุตนได้ออกจากบ้านเพื่อจะไปเที่ยวชมงานแข่งเรือที่บ้านพลสาโดยไปกับเพื่อน2 คนชื่อนายชัยกับนายศักดิ์ตอนกลางคืนเขามีหนังมีลิเกมีรำวงตนก็ไปนั่งกินเหล้ากับนายสามเหมานายเทพนายสุพลที่บริเวณงาน ตนนั่งกินเหล้ากับเพื่อนจนเหล้าหมดไปได้6 ขวดแล้วต่างก็พากันขึ้นไปรำวงจนรำวงเลิกประมาณ 3 นาฬิกาของวันใหม่แล้วต่างก็ชวนกันกลับบ้านโดยเดินมาตามเส้นทางที่เกิดเหตุ แล้วตนก็ไม่ทราบอะไรเลยเพราะตนเมามากมารู้ตัวอีกครั้ง ก็มานอนอยู่ที่บ้านแล้วไม่ทราบว่าใครมาส่งด้วยนายยุทธนาให้การกับพันตำรวจตรีสุทธิรักษ์สารวัตรสอบสวน และยังให้การปฏิเสธว่า ไม่รู้ไม่เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับเพื่อให้คดีนี้กระจ่างขึ้นเราจึงได้เข้าพบกับ พันตำรวจโทชรินทร์ อรัญญกานนท์สารวัตรใหญ่และท่านก็ได้เปิดเผยว่า เรื่องนี้มันเป็นคดีที่สร้างความหวาดผวาให้แก่ชาวท่าบ่อเป็นอันมากแต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่เกิดเหตุไม่นานนัก ทางเราก็สามารถจับกุมคนร้ายได้ พร้อมกับของกลางและหลักฐานมากมายคนร้ายที่เราจับกุมมาได้นายยุทธนา เป็นคนที่ไม่มีอาชีพอะไรเราพบรอยเล็บที่หน้าอกของคนร้ายและที่หูซึ่งเป็นรอยใหม่ๆ และสร้อยเครื่องเส้นของคนตายที่ใต้ถุนบ้านของนายยุทธนา และยังได้หลักฐานนั่นคือรองเท้าฟองน้ำของคนร้ายตกอยู่ในที่เกิดเหตุถึงแม้ว่าคนร้ายจะปฏิเสธผมรับรองว่าเรื่องนี้จับไม่ผิดตัวครับเพราะหลักฐานมากมาย ส่วนเรื่องที่ว่าคนร้ายมีกี่คนคดีนี้ตามหลักการแล้วผู้หญิงกับผู้ชายถ้าหากไม่ยอมกันแล้วก็ยากมากครับและคนตายก็มีร่างกายที่แข็งแรง ยากที่จะกระทำคนเดียว เพราะว่าคนร้าย ก็อยู่ในอาการมึนเมามากคดีนี้ คนร้ายมีมากกว่า2คนขึ้นไปเวลานี้ เรากำลังติดตามคนร้ายที่เราได้คำบอกเล่าจากพยานและชาวบ้านที่เห็นก่อนหน้าที่เกิดเหตุเกี่ยวกับญาติพี่น้องของคนตายที่ไปร้องทางปปป.เกี่ยวกับการตายของนางสาวสมบูรณ์นั้น เรื่องนี้มันเป็นสิทธิ์ของเขาครับแต่ทางเราก็ทำงานกันเต็มที่แล้วผู้ต้องหาเราก็จับได้แล้วผมคิดว่าเรื่องนี้ ไม่เป็นปัญหาอะไรครับ เราเดินเครื่องเต็มที่แล้วสารวัตรใหญ่กล่าวในตอนท้าย ต่อมาเราได้เดินทางไปที่บ้านของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายซึ่งเป็นสถานที่ตั้งศพของนางสาวสมบูรณ์และได้พบกับนายสุทัศน์และนางหนูพ่อแม่ของคนตาย นางหนูได้เปิดเผยว่า มีลูกทั้งหมด7คนด้วยกันชาย3หญิง4คนนางสาวสมบูรณ์เป็นคนที่6เรียนจบพาณิชยการหนองคายสาขาบัญชีปัจจุบันเป็นลูกจ้างชั่วคราวของโครงการห้วยโมงปกติลูกสาวตนเป็นคนเรียบร้อยชอบออกกำลังกายตอนเช้าเป็นประจำเวลา 5 นาฬิกาประมาณครึ่งชั่วโมงก็กลับมาอาบน้ำตักบาตรที่หน้าบ้านแต่วันเกิดเหตุผิดปกติ รอจนสายก็ไม่เห็นเข้าบ้าน ก็ให้ลูกชายคนเล็กออกไปตามก็ไม่เห็นก็เลยให้พ่อเขาออกไปตามดูอีกที ก็ทราบข่าวว่าลูกสาวเสียชีวิตแล้ว นางหนูได้เปิดเผยด้วยอาการที่เศร้าสลดใจเป็นอย่างยิ่ง ครับ สำหรับคดีนี้ก็เป็นอุทาหรณ์อย่างดีสำหรับสุภาพสตรีที่ชอบออกกำลังกายในตอนเช้ามืดการออกกำลังกายทุกวันดีครับทำให้ร่างกายแข็งแรงมีพลานามัยที่ดีแต่ก็ควรจะระวังภัยไว้ด้วย ไม่ควรจะออกนอกบ้านคนเดียว ควรจะชวนพรรคพวกเพื่อนฝูงไปด้วยกันเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองเราก็ได้แต่เตือนเท่านั้นแหละครับว่าระวังครับระวัง ครับ นี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้ จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ